สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังดูในช่องของ CAMPZZZ นะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงว่าทำไม Gamer เนี่ยที่แบบโอ้โหส่วนใหญ่เขาจะแบบในประเทศไทยเนี่ยที่เป็น Gamer เนี่ยเขาเลือก Twitch ในการสตรีมเกมครับทำไมไม่เลือก YouTube ล่ะ YouTube มันก็มีแบบสตรีมเกมอะไรอย่างนี้แต่ทำไมเขาเลือก Twitch แล้วก็ดูเหมือนว่าช่วงนี้เขาจะไปที่ Twitch กันหมดแล้วครับในการสตรีมเกมทำไมเป็นแบบนี้ครับเราได้ให้ห้าเหตุผลครับซึ่งเราหาพวกข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ก็เคยสตรีมเกมเลยเล่าสู่กันฟังครับมีห้าหัวข้อมีห้าเหตุผลนะครับมาดูกันเลยมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกก็คือได้รายได้ชัดเจนกว่า YouTube ครับคือ YouTube เนี่ยเวลาเขาจะคิดเงินเนี่ยเขาจะคิดเงินจากโฆษณาที่โผล่ออกมาในคลิปแต่ละคลิปครับแต่ว่าใน Twitch ครับเขาจะคิดเงินจากการแบบยอด Subscribe คือ Subscribe ใน Twitch เนี่ยคือเราจะต้องเสียเงินเป็นรายเดือนเพื่อให้แบบว่าคนนั้นแบบได้เงินได้เงินเรื่อยๆนะครับอันนี้คือการหาเงินของ Twitch นะครับแล้วก็การเปิด Donate ครับคือการเปิด Donate ใน Twitch เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าช่องไหนไม่เปิด Donate ถือว่าเป็นช่องที่เสียเปรียบครับคือเสียโอกาสที่จะหารายได้ครับมันจะมี Donate กับเปิดแบบว่า Subscribe ครับแล้วก็มันมีอะไรที่มากกว่านี้อีกครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้ลึกอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าการที่เราสตรีมเกมมันถ้าเราสตรีมเกมใน Twitch ครับมันจะได้รายได้มากกว่าใน YouTube อีกครับ YouTube นะสตรีมเกมไปนะมันก็ได้แบบแค่โฆษณาแบบช่วงแรกๆแล้วก็คนที่เข้าไปเนี่ยคือคลิปนั้นนะมันได้รายได้ค่อนข้างน้อยกว่าใน Twitch ครับนะแล้วก็ YouTube เนี่ยเป็นเครื่องมือของคลิปที่อัดมาก่อนอยู่แล้วครับมันไม่ใช่สตรีมแบบแนวเกมโดยเฉพาะไง ดูพวกแบบ YouTube ส่วนใหญ่ได้ครับ คนส่วนใหญ่เขาจะดูคลิปของ YouTube เนี่ยมันเป็นคลิปที่เขาสร้างสรรค์มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลงไม่ได้แบบว่าคลิปที่กำลังถ่ายทอดสดแล้วก็มาดูเพราะว่าจากที่เรา live stream ใน YouTube นะครับเราค้นพบว่าเวลาเราเรา live stream เนี่ยคนที่ดูคลิปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยดูพวกคลิปที่ไลฟ์เสร็จนะครับเขาจะไปดูคลิปที่เป็นคลิปที่ลงเหมือนปกติลงลงลงทั่วไปครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับแล้วก็ YouTube มันก็เป็นช่องทางสำหรับการโชว์พวกคลิปแต่ละคลิปอยู่แล้วครับ ต่อไปครับอย่างที่สองครับนโยบายเนี่ยเรื่องคลิปมันไม่งี่เง่าแบบ YouTube ครับเอ้ยนี่คือเรื่องจริงนะเพราะว่า YouTube เนี่ยพอมาแบบเจอเรื่องเกมเนี่ยมันจะเจอปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ครับหรือลิขสิทธิ์ของ YouTube นี่ เราเจอมาแล้วมันแบบ คือมันงี่เง่ามากเกินไปคือมันมากเกินไปจนกระทั่งแบบว่าโอ้ยมันจะห้ามอะไรนักหนาคือถ้าใครแบบจะเล่นแคสเกมจะแบบว่า สร้างคอนเทนต์เกมใน YouTube เนี่ย แนะนำว่าให้ไป Twitch ดีกว่าแล้วก็ live stream เลยเพราะว่าใน YouTube เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องพวกคลิปคลิปซ้ำ ตรงกับ Content ไอ ดี โดน Copyright Strike หรือว่าไม่สามารถสร้างรายได้ คือมันมีช่องทางการสร้างรายได้ของ YouTube เนี่ยมันมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะ แล้วสิ่งที่สำคัญครับคือ ไม่มีปัญหาเรื่องการเล่นเกมค่าย Nintendo ใน Twitch ครับ แล้วก็ ปกติครับ Nintendo เนี่ยมันจะมีปัญหาที่เวลาเราลงคลิปพวกคลิปต่างๆ พวกเกมของ Nintendo ลงใน YouTube เราจะไม่สามารถสร้างรายได้ได้ครับ แล้วก็คือมันแบบว่าโดนบล็อกหมดเลย แต่ว่าถ้าไปใน Twitch ครับ รายได้เนี่ยส่วนใหญ่จะมาจาก คนดู แล้วก็พวกแบบคน donate เนี่ย คือรายได้มันเข้ามาเนี่ย แล้วก็มันไม่เกี่ยวกับตัว stream ที่กำลังสตรีมมิ่งเลย เลยแบบว่า ต่อให้เราแบบโพสต์ในพวกแบบพวกเกมใน Nintendo ใน Twitch นะ มันก็ยังสร้างรายได้ดู แล้วดูเหมือนว่าทาง Nintendo เนี่ยเขาไม่ได้โฟกัส การแบบว่าการบล็อกเนี่ยใน Twitch ด้วย เขาไปโฟกัสที่ YouTube ซึ่งตรงนี้ Nintendo พลาด คือจริงๆมันพลาดตั้งแต่แบบไปบล็อกใน YouTube แล้ว เออ เอาจริงๆนะ แล้วก็ สตรีมเกมนานๆเนี่ย มันจะไม่เป็นไม่มีปัญหาเรื่องคลิปที่มีลิขสิทธิ์นะครับ เว้นแต่จะมีเพลงโผล่ออกมาใน Twitch นะ คือถ้าเราแบบสตรีมเกมใน Twitch แบบอุ้ยนานๆเลย มัน ไม่แบบว่าเหมือนโดนกล่าวหาว่าเราเล่นเกมนั้นเกินไปเหมือนใน YouTube นะ มันมีอย่างนี้จริงๆ แต่ส่วนใหญ่เป้าหมายของ Twitch เนี่ยคือการสตรีมเกมแล้วก็รายได้ ซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับคลิปแต่ละคลิปอยู่แล้ว คือ พวกแบบรายได้ของ Twitch เนี่ย มันขึ้นอยู่กับความขยันของแต่ละคน บางคนแบบว่าโอ้ยคิด Content ไม่ค่อยเก่ง แต่สตรีมเก่ง entertain คนเก่ง เนี่ยครับ ก็ไป Twitch ได้ แล้วก็ เผลอๆได้เงินเยอะกว่าแบบ YouTube อีกนะ ต่อไปครับ ระบบสตรีมเกมมีลูกเล่นเพื่อแฟนคลับ ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ แล้วก็มีพวกแชท โอ้โห คือแชทของ Twitch เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์มากครับ คือ แต่ละคนนี่มันจะมีหน้าตาอะไรของมันอยู่แล้วอะก็ลองไปเล่นดูก็เคยเห็นอยู่ อืม สวยดีครับ ต่อไปครับ การสตรีมเกมง่ายกว่ามากครับ แล้วก็ดูเหมือนหลายๆคนเนี่ยเขารักในการสตรีมครับ เพราะว่าทุกวันนี้ครับการสตรีมเกมเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เอาไว้เล่นเกมเนี่ย มันก็แรงพอที่จะสตรีมเกมใดเกมหนึ่งได้แล้วนะครับ แล้วก็เครื่อง PlayStation โฟร์ เองก็มีระบบสตรีมที่ไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้าไปกับพวกเครื่อง พี ซี เลย คือตอนเนี้ย เราสามารถสตรีมเกมเกมไหนก็ได้ เราอยากสตรีมเกมไหนก็ สตรีมเลย แต่ปัญหาก็คือสตรีมไปแล้วไม่มีคนดู ตรงนี้ก็ต้องดูที่ความสม่ำเสมอ คือเอากฎของ YouTube เนี่ยที่แบบว่าเราลงคลิปทุกๆวัน แล้วก็ลงตอนเวลาเนี่ยเราก็ไปใช้กับการไลฟ์ แต่ว่า มันไลฟ์เนี่ยมันจะยากกว่าตรงที่เวลา เราแบบว่า schedule คือแบบว่าเราตั้งเวลาเนี่ย อย่าง YouTube เนี่ยเราลงคลิปแต่ละคลิปคือทำแบบ วันเดียวแล้วก็อัดประมาณสามคลิป แล้วก็ โพสต์ทีอันทีอันทีอันก็ได้ แล้วก็ มันจะ คือเราสามารถตั้งเวลาได้ ทั้งทั้งที่ตอนนั้นนะเราไม่ได้อยู่ในหน้าจอคอม แต่ใน Twitch เนี่ย หกโมงคือต้องหกโมงเป๊ะ เราต้องอยู่หน้าจอคอม เราต้องอยู่หน้าจอพวกแบบเครื่องเล่นเกม แล้วเราก็ stream คือเราต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มาตอนช่วงเวลาที่สมควร แล้วก็ stream นี่คือสิ่งข้อดีข้อเสียนะฮะสำหรับการ stream นะฮะ ต่อไปครับ อันสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่า Twitch เนี่ยก็คือช่องสำหรับ Gamer ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ YouTube เราเปิดเข้าไปเป็นอะไร ก็มีแต่พวกหน้ารวมๆ มีแบบหน้าอาหาร มีพวกหน้าพวกนาซามีโอ้ยมันคือมันรวมโพทุกอย่าง ไม่ว่าจะขนม ไม่ว่าจะสถานที่แบบพวกแชมปิญองอะไรอย่างนั้น หรือบางทีไปแบบหอเอ็นพิซซ่า <laughs> คือมันมีหลายอย่างมากเกินไปใน YouTube แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกเพลง เพลง เพลง เนี่ย คือ YouTube มันเป็นอย่างเงี้ย มัน มันไม่มีเกมไง แต่ถ้าเราติดตามเกมมันก็ขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ขึ้นพวกแบบเทรนด์พวก trendy อย่างเช่นช่วงนี้แบบหน้ากาก The Masked Singer มันก็โผล่มา คือมันก็จะโผล่ขึ้นมา แต่ว่าเรื่องเกมมันก็จะ ไม่ค่อยโผล่อะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเข้าไปใน Twitch ครับ เราจะเจอเลยฮะ ปุ้ง เกม เลือกเกมเลยว่าคุณอยากจะดูเกมอะไร แล้วถ้าเลื่อนลงไปอีกครับ เราก็จะเจอพวก สตรีมเมอร์ที่เขากำลัง stream เกมอยู่ โอ้โห เล่นแบบอย่างเมามันเลยนะ เพราะว่า Twitch เนี่ย มันเหมาะกับคนที่อยากจะดูเกมจริงๆ เลยมันกลายเป็นว่า คนเนี่ย เลยไป Twitch มากกว่า คือพูดจาภาษาเกมไม่ได้พูดจาภาษาอย่างอื่นนะ ก็จบลงแล้วครับสำหรับทำไม Gamer เนี่ยเขาเลือก Twitch สตรีมเกมนะครับ ใครที่แบบ โอ้โห ใจรักอยาก stream แบบเบื่อการ cast เกมแล้ว stream เกมเลย ก็ไปที่ Twitch ได้เลยครับนะ ก็ ฝากกันกับแค่นี้นะ <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็สามารถ Subscribe ได้นะครับใน คลิปนี้นะแล้วก็ติดตามพวกคลิปต่อๆไปใน channel ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ